กลุ่มลุ่มน้ำมูล รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเลอพงษ์ ทับทิมแสน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำทะเมนชัย นำบุคลากรจัดโครงการกีฬาส่งเสริมสุขภาพ สกลตำบลสัมพันธ์ ครั้งที่ สิบ ภายใต้แนวคิดต้านยาเสพติด ณ สนามที่ว่าการอำเภอลำทะเมนชัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัย และสร้างความสามัคคีในชุมชน ตลอดจนรณรงค์ให้เยาวชนและประชาชนหันมาสนใจการออกกำลังกาย แทนการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ภายในงานได้รับเกียรติจากนายนิติพัฒน์ ขอดทอง นายอำเภอลำทะเมนชัย เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายประกอบโพราม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น นักศึกษาที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก กิจกรรมการแข่งขันกีฬาครั้งนี้มีทั้งฟุตบอล วอลเลย์บอล เปตอง ที่สร้างความสนุกสนานและความสามัคคีระหว่างนักศึกษาและชุมชน นางสุเพียร เจริญโนนสูง ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอสีดา พร้อมด้วยคณะบุคลากร รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติด้านผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น พร้อมด้วยบุคลากรสกลระดับอำเภอสีดา เข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติรางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครูอำเภอสีดาครั้งที่ หกสิบเก้า พร้อมทั้งดำเนินการสอบวัดผลระหว่างภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโครงการค่ายพัฒนาวิชาการมุ่งผลสัมฤทธิ์พิชิต เอ็น เน็ต การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ให้กับนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี นายชัดเจน นรัตคณาสิริ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชุมพวง ได้นำคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติ วันกองทัพไทย ณ บริเวณลานย่าโม อำเภอชุมพวง พร้อมทั้งมอบหมายให้คณะครูนำนักศึกษาร่วมการรณรงค์การออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสุขภาวะดี วิถีชีวิตยั่งยืนให้กับนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสริมสร้างทักษะการดูแลสุขภาพ สร้างองค์ความรู้ ตลอดจนการใช้ทรัพยากรในการดำรงชีวิตประจำวัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย ดำเนินการจัดกิจกรรมประจำเดือนมกราคมดังนี้ หนึ่ง ร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง จัดนิทรรศการงานของดีอำเภอประทาย และได้รับมอบหมายการดำเนินงานประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ และของดีอำเภอประทาย ประจำปี พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุรพันธ์ ศิลปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เยี่ยมชมบูธสกลระดับอำเภอประทาย ณ สนามที่ว่าการอำเภอประทาย สาม โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนชุมชนประทาย ตำบลประทาย อำเภอประทาย สี่ ร่วมกับประธานคณะกรรมการสสปชทตำบล และประชาชนเดินรณรงค์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในเขตพื้นที่อำเภอประทาย นางวันเพ็ญ ฉนำการ ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอพิมาย พร้อมด้วยบุคลากร จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอพิมาย บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆได้ร่วมเล่นเกมวาดภาพ ตอบคำถามชิงรางวัล และกิจกรรมเสริมทักษะอีกมากมาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และสร้างความสุขให้กับเยาวชนในพื้นที่ งานนี้ได้รับความสนใจจากเด็กและผู้ปกครองเป็นจำนวนมาก สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมงาน วันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวรัศมี ศรีพิบาล ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอบัวลาย ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ อบต.หนองหว้า และวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติ พร้อมรับเกียรติบัตร ณ โรงเรียนชุมชนหนองบัวลาย วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานวันเด็กผู้พิการเขต สิบเอ็ด สาขาบัวลาย วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอรรถพล คำปิคา ตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเมืองยาง จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ให้กับนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายวิชาบังคับได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ นางสาวสุพิญญา รอบไทยสงฆ์ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนแดง จัดกิจกรรมโครงการกีฬาสกลสัมพันธ์ต้านยาเสพติด เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยให้กับนักศึกษาสกลระดับอำเภอโนนแดง เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายจากการเล่นกีฬาให้ห่างไกลยาเสพติดให้กับนักศึกษา ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอโนนแดง โดยมีนางสาวลัคนาศรีหมาส นายอำเภอโนนแดง เป็นประธานในพิธีเปิด กลุ่มลุ่มน้ำมูลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ